สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่น้องซันก็จะพามาดูวิธีการแก้ปัญหาพื้นข้างบ้านนะคะ เป็นโพรงค่ะ บ้านหลังนี้นะคะก็มีการสร้างมาประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะ เนื่องจากตอนก่อสร้างนะคะ มีการถมดินแล้วก็ก่อสร้างบ้านที่เร็วเกินไปค่ะ ทำให้ปัญหาดินยุบตัวตามมาภายหลังค่ะ แต่ว่าตัวคานบ้านหลังนี้นะคะ แล้วก็ต่อหม้อก็ยังแข็งแรงดีค่ะแต่ก็จะมีปัญหาเฉพาะดินใต้บ้านนะคะ ยุบตัวลงไปทำให้มีปัญหางูหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานเข้าไปอาศัยอยู่ใต้ฐานบ้านหลังนี้ค่ะ วิธีการแก้ปัญหาของเรานะคะ เราใช้แผ่นซีเมนต์บอร์ดนะคะ ในการตัดแล้วก็นำแผ่นไปวางทาบกับผนัง แล้วก็จะใช้น็อตนะคะ ยึดขันให้แน่นค่ะ วางทาบแบบนี้เลยค่ะ ดินที่ยุบนะคะ ขนาดพื้นที่บางจุดนะคะ สามารถที่จะสอดท่อน้ำประปาลอดใต้ฐานบ้านได้เลยค่ะ ในส่วนวิธีการติดตั้งของเรานะคะ หลังจากที่เราวัดขนาดแผ่นแล้วก็ตัดแผ่นนะคะ แผ่นเราตัดความกว้างนะคะ สี่สิบเซนติเมตรค่ะ ส่วนตรงไหนนะคะ ติดต่อหม้อนะคะ เราก็จะตัดบากแผ่นนะคะ จนสามารถที่จะวางแผ่นได้เสมอกับตัวคานบ้านพอดีค่ะ จากนั้นเราก็จะเจาะ ผนังบ้านนะคะ แล้วก็ฝังพุกเหล็กแล้วก็ขันน็อตเข้าไปให้แน่นค่ะ การแก้ไขปัญหาบางจุดนะคะ ทางเจ้าภาพก็ได้แก้ไปแล้วบางส่วนนะคะ โดยใช้แผ่นคอนกรีตนะคะ ที่แม่น้องซันใช้ทำรั้วค่ะ มาวางแปะวางทาบกับตัวคานบ้านนะคะ แล้วก็ใช้น็อตขันยึดแบบนี้ค่ะ แต่ว่าปัญหาที่เกิดก็คือทำให้ ตัวบ้านนะคะ แบกรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นค่ะ ทางเจ้าภาพนะคะก็เลยเปลี่ยนวิธีจากที่จะใช้แผ่นคอนกรีตอัดแรงนะคะนำแผ่นซีเมนต์บอร์ดเหล่านี้มาปิดทับแทนค่ะ แผ่นซีเมนต์บอร์ดตัวนี้ก็เป็นแผ่นซีเมนต์บอร์ดที่มีความหนา สิบหก มิล ราคาแผ่นละ เจ็ดร้อยแปดสิบบาท ในส่วนของแนวประปาท่อน้ำดีนะคะ ทางทีมงานแม่น้องซันก็จะไล่ระบบใหม่ทั้งหมดค่ะ รวมทั้งท่อน้ำเสียนะคะ เราได้ทำเสร็จไปแล้วบางส่วนค่ะ ก็มีการขุดดินลึกไปถึง ประมาณหนึ่งเมตรเลยค่ะ สำหรับแนวท่อเดิมที่มีอยู่ค่ะ เป็นท่อน้ำทิ้งนะคะ ทางเจ้าภาพได้ถมดินทำให้ ตัวแนวท่อเดิมนะคะ มีการอุดตันค่ะ เราก็ได้ ได้แก้ปัญหาโดยการขุดวางแนวท่อใหม่ทั้งหมด สำหรับพื้นที่ตัวบ้านหลังนี้นะคะ หลังจากที่เราปิดทับแผ่น ซีเมนต์บอร์ดเหล่านี้รอบตัวบ้านแล้วนะคะ ทางเจ้าภาพก็ จะให้มีการ เทพื้นหรือว่าเทคอนกรีตรอบตัวบ้านทั้งหมดค่ะ ก็จะเป็นการแก้ปัญหาในระยะยาวนะคะสำหรับงาน พื้นบ้านนะคะเป็นโพรงแบบนี้สำหรับใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะคะ สามารถที่จะนำวิธีนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ สามารถ นำไปแก้ไข หรือว่า นำไปประยุกต์ใช้หรือว่าดัดแปลง ให้แข็งแรงกว่านี้ได้ค่ะ เมื่อติดแผ่นซีเมนต์บอร์ดเสร็จแล้วนะคะ เรายังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะผสมปูนนะคะในการเทรัดแผ่นอีกรอบค่ะ เทลงไปแบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันปัญหาแผ่นนะคะ ขยับค่ะ ให้แน่นหนานะคะ จากนั้นเราก็จะกลบดินโดยรอบทั้งหมดค่ะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีการเทพื้น เราก็จะไล่ปรับดิน ให้ได้ระดับนะคะ จากนั้นเราก็จะ อัดดินด้วยเครื่องอัดดินค่ะ เมื่ออัดดินเสร็จเราก็จะมีการเทพื้นความหนา สิบ เซนนะคะสำหรับขั้นตอนการทำงานนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แม่น้องซันก็นำมาให้รับชมนะคะ เพื่อที่จะเป็นแนวทางนะคะสำหรับใครที่ กำลังเจอปัญหาพื้นบ้านเป็นโพรงแบบนี้ค่ะ สามารถนำไปใช้ได้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ